แผ่คำสอนเผยแผ่ศาสนาเผยแผ่พิธีกรรมต่างๆจนมีผู้คนให้การศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็เริ่มเข้ามาเป็นศาสนิกนะคะก็จะเริ่มจากวันจากเดือนจากปีก็นับกันไปก็จะจนมีผู้คนศรัทธาเลื่อมใสมาในที่สุดจนในปัจจุบันนะคะในปัจจุบันของประเทศไทยก็ได้นับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะคะแล้วก็มีศาสนิกที่นับถือมากที่สุดนั่นเองนะคะ อของประเทศไทยนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ นะคะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่นับถือพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะมันก็มาจาก อดีตนะคะก็มาจากอดีต นะคะอันนี้เป็นสระน้ำนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูใบกรีมกันนะคะเราไปดูปราสาทใบกรีมกันนะคะท่านผู้ชม ว่าจะงดงามขนาดไหนและสวยงามขนาดไหนยามเย็นนี้ดูแล้วนี่จะรู้สึกว่าขลังมากนะ รู้สึกว่าขลังมากนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมสถานที่ต่างๆขลังมากนะคะ อืม โอเคค่ะ มาเที่ยวแบบนี้ก็รีแลกซ์ดีเหมือนกันนะ ค่ะใส่น้ำมันก็มาเลยนะคะก็มาเที่ยวเลยนะคะ นี่ยังไม่สามารถที่จะเข้าได้นะคะปราสาทตาเมือนเพราะว่าปิดก่อนเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจจะไม่แน่อาจจะได้มากระทำพิธีกรรมนะคะแล้วก็มาบูชานะคะท่านผู้ชม อันนี้ค่ะ